กับผมในรายการ Tomsky เหมือนเดิมนะครับ วันนี้มันอยู่ในเกม สงครามปืนออนไลน์นะครับ ก็กดลองเล่นแซ่ ครับผมเข้าแล้ว ครับผม เข้าเกมแล้ว อันนี้มันเป็นแบบฉบับ เอ้ย อันนั้นสิไม่ใช่ฉบับ ก็อันนี้เหมือนเดิมครับผมเล่นเซิร์ฟแนะนำก็เซิร์ฟแนะนำผมได้เวล อันนั้นละ อัปเดตใหม่นั้นแล้ว เนี่ย เวลผมนี้ละโอเค เราไปเล่นกันเลยอ่ะ อืมเอาอะไรดี เอาอะไรดีอันนี้ เอานี้ดิ เอาดิเริ่มจับคู่เลย เชิญเพื่อนมาดีกว่าโอเค เชิญครับ
Okay, let's go.
เชิญไม่ทันครับผม เชิญไม่ทัน เริ่มเลยครับผม ในด่านนี้ครับ เป็นผู้เล่น What the fuck What the โอ้โหถึงกระจม เฮ้ยมาได้ ทำแบบเมื่อกี้มันไม่แฟร์ นี่ออกไปแล้วไปแล้วหนึ่ง เอาดิอ้าว มันใส่แม่นครับ ใส่ระเบิดครับใส่ระเบิดครับ ใส่ระเบิดครับระเบิดครับอ้าว เอ้ยไปตกหลุมใครอ่ะ เออน่า ผมบอกเลยนะครับว่าทีมผมเป็นทีมที่ ไม่เก่งเลยตอนเนี้ยน้ำแบบนาวนาวนาว นาว โหไม่เก่งจริงๆเชียว ครับเริ่มคลิปกันต่อได้ครับผม กระโดดสิครับรอไหมครับ ถ้ารอเดี๋ยว ชวกแล้วครับจ้วงแล้วครับจ้วงแล้วครับ จ้วงด้วยครับจ้วงด้วยครับ อีโหวัตเดอร์อ่ะ มันทำกับผมละครับ มันเจ๋งมากเลย เดี๋ยวเจ็บเดี๋ยวเจ็บ มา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 เฮ้ยเฮ้ย โอ้ผมมาเล่นเกมเพื่อโชว์ความไม่เก่งเลยตอนเนี้ย เป็นรายการโชว์ความไม่เก่งแห่งชาติไทย โอ้ตายเป็นกระเป๋าศาสตร์แหละ อี ขอจวกนึง อืม อ้าววัด เด็กเลยครับ เป็นสถิติใหม่ในการเล่นเกมของทุกคนครับ เดทรัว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  โอ้โหเดท เดทไม่มีที่ติละ เดทคนเรียกว่าเดทไม่มีที่ติอะครับ ข้ามไหมข้ามแม่ง โดนได้ไง อุ้ยหน้าแดงเลยเมื่อกี้เลือดเต็มหน้าเลย โบโตครับ ระเบิดครับ มันจ้วงผมทีเดียวเลย มันมาแรงนะดูความแรงผมเป็นคนอัพเลือดอะ ผมไม่ได้อัพพวกนี้ไงเข้าใจไหม ผมเลย เลือดอันนั้น ถึงเลือดเยอะแต่ เลือดเยอะก็ช่วยยื้อชีวิตเรานะ อย่าเข้าใจผิดเอ๊ะฆ่าอีกหนึ่งคนครับ ได้รับศูนย์ อ่าอันนี้ก็เราจะเล่นในด่านนี้ครับ ใน ด่านนี้เราจะไม่เล่นใน part นี้ครับ ซึ่งคงไม่นานหรอกครับถ้าเราเดทกันเนี้ย ครับถ้าเล่นด่านนี้จบก็จบคลิปครับแค่นี้นะครับ ที่ผมอยากบอกแต่ผมจะเล่นให้ได้ ผมจะเล่นชนะ หนึ่งแม่ง ตูไหมเอ้าเมื่อกี้ ชา เด็ด ไม่ต้องร้องครับไม่ต้องร้องร้องไม่นี่ ดูดิอะ จ้วงไม่หยุดจ้วงไม่หยุดสายจ้วงไม่หยุด ถ้าจริงเวลาเล่นเกมคนก็ต้องมีสมาธิไม่พูดครับผม ผมก็ยังไม่พูดนะ แต่มันไม่ได้อะการแคสเกมมันต้องพูดใช่ป่ะ เออนะ ซึ่งทำให้ผมกังวลใจหนึ่งเรื่อง อืมมันผมคุยกับคนล่องหนน่ะ ใช่เปล่า ไม่ต้องใช้เปล่าเลยขว้างเอาอีก อืมลงดิมันไม่แฟร์มันบ้าเบอร์มันยากของมันอะ เออ เออ มันไม่แฟร์ใช่ป่ะมันไม่แฟร์ใช่ป่ะสำหรับทุกคน โอ้ยโอ้ย โอ้ยมันผมไม่ถูก ผมยอมรับว่าผมเดทด้วยตัวเองเนี่ย เดทด้วยตัวเองแล้วมันก็จะมาคว้างดักทางเราครับผม เป็นพฤติกรรมพอเริ่มเกมคุณจะได้รับพฤติกรรมนี้ตลอดนะ พอเล่นในเกมสงครามปืนอันนี้ครับสงครามปืนอะไรไม่รู้ที่รู้ขอเจือนนี่ก่อนแอกโอ้โหมันเล่นเต็มกระบาลผมเลยปาก เอ้ยผมต้องกระโดดตามนะกระโดดแล้วเจือนกระโดดแล้วช่วง <laughs> ไม่กระโดดแล้วจ้วง จ้วง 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 กระโดดแล้วจ้วง ลูกท่ากระโดดมาจ้วงแม่ง โดนจ้วงแทนเนี่ยผม ได้รับครึ่งเลย ยังไม่มีชื่อเสียงอะไรทั้งนั้นโอ้ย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  เต็มหน้าเต็มอะไรเต็มทุกอย่างครับผม โอ้ยแม่งอะไรวะ ไม่ด่าบอกมึง เอามีดธรรมดามาเขาเรียกคาเจนเลยเว้ย เร็วเด้ครับเร่งเนี่ย เลือดโลหกเปอร์เซ็นต์เองโอ้โห โอ้โหโดนจ้วงหลังโดนหักหลังครับผม เขาช่างเล่นเก่งช่างเล่นไม่มีทิฏฐิแล้วก็ช่างเล่นแบบทิฏฐิไม่ขอเล่นด้วยอ่ะ อย่ามา นี่แน่นี่นะ มันหลบได้ ได้ไงอ่ะ โอ๊บโอ๊บโอ๊บนี่ใส่ อีก แกจบแน่ เอ้าเฮ้ย มันก็ไม่เคยจะบอกเลยนะว่าข้างหลังมันไม่นั่น ผมเป็นสายระเบิดครับคว้างระเบิดอย่างเดียวไม่สนจิตไม่สนกระใจ ใช่เปล่าน้อง ใช่เปล่าน้อง ตูม โอ้ยเลือดแรกไอ้แก้แค้นแล้วก็โดนแค้นแก้ครับผม เรียกว่าการแก้แค้นแค้นแก้ครับผม เปิดเจอระเบิดนาโนไตครับนาโนไต นาโนไตครับไนโนตัส นาโนไตใจโนตัสครับใจโลตัสหักโดนตี หักโดนตีหักโดนตี แต่เจ็บเพราะโดนตีแต่ตีขอเพราะโดนเจ็บเฮ้ยบอลโตแฮน มันเล่นมากนะเฮ้ยมันเล่นมากนะเราก็อยากเล่นมากนะ อย่า อันกระโดดไปอย่าง สยอง ไปเลยโย้ยไอ้เอา เล่นเกียร์ทำอะไรกันน่ะ คว้างลูกความไกล เรื่องจริงนี่อยากรู้จริงว่ามันจะคว้างไกลถึงนั่นไหม แพ้ครับผมตามสเต็ปครับผม เออ คลิปนี้ก็ขอ คลิปนี้ผมก็ขอลาไปเพียงแต่เพียงเท่านี้ครับเท่านี้ เพราะงั้นผมคลิปนี้ผมขอลาแค่เพียงเท่านี้ครับ ลาสวัสดีเลยครับสวัสดีลาครับ ผมเป็นนักฝันได้ไงเนี่ย